ในวันที่ 7-13 มีนาคม 2568 ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัย ได้มีการจัดงานเปิดประสบการณ์ต้อนรับปิดเทอมท่องโลกใต้น้ำกับงาน Under the Sea 2025 พบกับสัตว์น้ำหลากสายพันธุ์ ชมสัตว์ทะเลและสัตว์น้ำจืดหลากสายพันธุ์ เล่นบ่อบอลยักษ์ จับปลาดาว และกิจกรรมเวิร์กช็อป แมกเนตปลาค่ะ และสัมผัสปลาดาวอย่างใกล้ชิด เพลิดเพลินไปกับหุ่นแมสคอตกับเหล่าสัตว์น้ำและผองเพื่อนพร้อมทั้งเรียนรู้ไปกับภารกิจปกป้องท้องทะเล แยกขยะทะเลให้ถูกต้อง อนุรักษ์สิ่งมีชีวิตทางทะเล ปกป้องแนวปะการัง คืนสีสันให้บ้านของสัตว์ทะเลค่ะ ทั้งนี้ในส่วนของไฮไลท์ความพิเศษของงานก็คือ จะได้ใกล้ชิดและชมความงดงามของเงือก Mermaid Live Show โดยได้ Merman and Mermaid ชื่อดังจาก TikTok นะคะ มาร่วมโชว์ในงานครั้งนี้โดยเมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 7 มีนาคม 2568 ซึ่งเป็นวันงานวันแรกค่ะ ได้มีโชว์นางเงือกชื่อดัง นั่นก็คือเงือกโดนัท ฟอริดาสุขสว่าง ซึ่งเงือกโดนัทโด่งดังใน TikTok นะคะ มีคนติดตามเกือบ 700,000 คน และคลิปโชว์นางเงือกบางคลิป มียอดผู้เข้าชมหลายสิบล้านวิวค่ะ โดยบรรยากาศโชว์ของเงือกโดนัทในรอบแรกมีแฟนคลับเงือกโดนัทรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง พาบุตรหลานมาดูโชว์เงือกกันอย่างแน่นลานกิจกรรมค่ะและในช่วงท้ายก็เปิดให้ผู้เข้าร่วมงานได้ถ่ายรูปกับเงือกโดนัทเพื่อเป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะสำหรับการแสดงโชว์เงือกในวันที่ 8 มีนาคม 2568 จะเป็นคิวของเงือกหนุ่ย โชว์รอบที่ 1 เวลา 13 นาฬิกา รอบที่ 2 เวลา 17 นาฬิกา และวันที่ 9 มีนาคม 2568 ค่ะ เป็นคิวของเงือกเกรซ รอบที่ 1 เวลา 13 นาฬิกา รอบที่ 2 เวลา 15 นาฬิกา สามารถมาจับจองพื้นที่ในการรับชม และเพลิดเพลินไปกับนางเงือกสุดสวยสุดหล่อแบบใกล้ชิดกันได้เลยนะคะ
สนับสนุนโดย มหาชัยเคเบิลทีวี จ่ายเพียง 490 บาทต่อเดือน ได้ทั้งเน็ต ได้ทั้งเคเบิลทีวี พร้อมทีมงานดูแลตลอดการใช้งาน